มาค่ะ กินต่อบัดที่เนี่ย อืมน้ำหัด บ่ได้สดน้ำบ่แซ่บ มาเด้อค่ะแซ่บแซ่บ แม่ค้าให้ยังเยอะ กุ้งแบบว่าโตพอดีแล้วค่ะ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป ตรงกลาง เผ็ด ต่อตัวค่ะผักหยกเมื่อกี้เราลืมเอาอัน ลืมเอาอัน อันนี้มาไหม <coughs> ส่วน มาค่ะ กินต่อบัดที่เนี่ย น้ำหัด แบบ อัน ผักหยกเมื่อกี้ บ่ได้สดน้ำบ่แซ่บ มาเด้อค่ะแซ่บแซ่บ เสียดายไหมกินมาเบิด ถ้าจะทายต่อเมื่อกี้มันก็ยาวไปไหม
ไม่รู้
เก่งมากเลยค่ะ ผัดหมี่แซ่บครับ อร่อยไหมเฟิร์ส
จานไม่ใส่ผัดมากๆก่อน
ผัดหมี่
ไม่ใช่ผัดหมี่
อืม
เป็นคนชิมไง
ผัดมาม่าเลย เป็น อี พี สองเนาะ แซ่บ อี พี สอง แม่ค้าให้ยังเยอะ กุ้งแบบว่าโตพอดีแล้วค่ะ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป ตรงกลาง
กลิ่นหอมมาก
อืม
ไม่ต้องใช้ส้อมแล้ว
อร่อยไหม
ใช้มือเลย แม่
ให้มือหยุมเลยใช่ไหม อืม โอ้ย สองโต๊ะสุดท้าย ราด เอาเฮีย เอาไหม อืม แซ่บ อืม หอยแม่ หอยบ่ตาย เผ็ด พอละ บ่พออย่างใดบ่แล้วเนาะ
ทำไมรู้สึกว่ากินมากๆไปแล้วมันไม่ค่อยอร่อย
อืม อิ่มเหรอ
มันอิ่ม หนูเอาใส่จานรอ